ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest เรียกว่าไม่ได้ลงคลิปเกม One Punch Man The Strongest มาสนานจนมาเจอกันอีกทีเนี่ยก็เป็นคลิปในการสุ่มหาตัวละครใหม่แล้วนะครับซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกนะแต่ว่าในเดือนนี้ก็มีตัวละครเข้ามาถึงสองตัว นอกจากจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็ยังมีเจ้าตัวละครอย่างบาคุซันร่าง SSR บวกไหมเราสามารถทำกิจกรรมในการรับเจ้าตัวละครตัวนี้ได้แบบฟรีๆส่วนวิธีการที่เราจะได้รับตัวละครระดับ SSR บวกเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมเงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือเราต้องมีตัวละคร SSR ร่างปกติของมันก่อนนะครับผมอย่างจักรพรรดิเด็กเนี่ยเราก็ต้องมีจักรพรรดิเด็กร่าง SSR ปกติก่อนนะส่วนเงื่อนไขที่สองเนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะต้องทำการหาไอหินอันนี้นะครับหินพัฒนาฮีโร่ให้ครบสี่อันและเงื่อนไขอย่างสุดท้ายที่เราต้องหามาได้นะครับก็คือหินปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กนี่เองนะครับก็ไอเงื่อนไขในการหาของพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้ยากเลยนะถ้าเรามีตั๋วดำครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วเราไปทำการสุ่มเนี่ยตอนที่เรารับของรางวัลจากการันตีเราก็จะได้ของพวกนี้มาเกือบครบแล้วนะครับผมรอบที่ห้าสิบเนี่ยเราก็จะได้หินฮีโร่นี้มาหนึ่งอันรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้รับมาอีกหนึ่งอัน และสุดท้ายรอบการันตีรอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเราก็จะได้ลูกแก้วหินอันนี้กับไอหินฮีโร่นี้มาอีกหนึ่งอันนะครับผมก็เท่ากับว่าในหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับถ้าเราทำการสุ่มแล้วไม่เกลือจนเกินไปเราก็น่าจะได้รับไอหินอันนี้มาอีกหนึ่งอันนะครับผมก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใบเราก็น่าจะได้รับเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกแบบชัวร์ๆอย่างแน่นอนแล้วก็มาทำการสุ่มหากันดีกว่านะครับมาดูกันว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใบผมจะสามารถได้รับตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกมาไว้ในครอบครองได้หรือเปล่าหวังว่าจะไม่เกลือนะครับในคลิปนี้นะเพราะ ไอ ดี ที่ผมเอามาเปิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี น้องๆ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้ผมเปิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันก่อนเลยละกันสิบครั้งแรก เดี๋ยวไอ้ตรงการสุ่มตรงนี้ผมจะขอทำการกดข้ามสลับกับกดเองแล้วกันนะครับเปิดมาครั้งแรกก็ขอกดข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน ได้มาเป็นตัวละครอย่างสติงเกอร์ ไปครั้งต่อไปกันเลยครับ รอบนี้ผมก็ยังคงขอกดข้ามเหมือนเดิมนะ ข้ามครับ มาดูกันว่าจะได้เป็นตัว SR อะไรเป็น ดี ไอ อังนะครับไปรอบที่สามสิบต่อครับ รอบนี้ก็ยังคงขอข้ามเหมือนเดิมนะ ข้ามไปครับ SR ตัวอะไรจะออกมามาลุ้นกัน ได้มาเป็นโคมุอินฟินิตี้นะครับผมไปรอบที่สี่สิบครับ รอบที่สี่สิบผมก็ยังขอข้ามเหมือนเดิมนะแต่พอขึ้นรอบที่ห้าสิบขึ้นไปเดี๋ยวผมจะขอทำการกดให้ไซตามะต่อยแล้วกันนะครับ ข้ามไปครับผม มีโหลดขึ้นมาก็ไม่ต้องดีใจนะครับเพราะมันเปลี่ยนระบบแล้วนะครับผมเป็นการที่เราเนี่ยต้องทำการสะสมชิ้นส่วนในการไปแลกเป็นตัวละครนะจะไม่เหมือนกับแต่ก่อนนะครับที่ถ้ามีโหลดแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับตัวละครใหม่ๆมาทันทีก็เดี๋ยวเราไปต่อรอบที่ห้าสิบกันเลยครับ รอบนี้ผมจะกดให้ไซตามะต่อยนะครับผมเพราะตั้งแต่รอบที่ห้าสิบขึ้นไปแล้วก็จะมีโอกาสได้รับไอเหรียญแล้วนะครับก็ต่อยครับ ต่อยอุกกาบาตไปแบบเท่ๆหมัดหนึ่งครับผมไซตามะ มีสีทองไหมไม่มีนะครับถ้ามาเป็นสีม่วงแบบนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีเศษไอหินที่เราต้องการนะ ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เร็วคอมโบ infinity มาอีกตัวหนึ่งไปกันต่อครับ
俺は外からここに来たんだ。
รอบที่หกสิบนะ ไซตามะก็ทำการกระโดดขึ้นไปเหมือนเดิมรอบนี้ขอแสงสีทองหน่อยแล้วกัน มีอุกกาบาตสีทองตกลงมาไหม โอเคครับผมมาเป็นสีม่วงแบบนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วครับ ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวนะครับผมคอมโบ infinity มาเป็นตัวที่สามแล้วนะเรียกว่ามาบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างสาหร่ายงั้นเราไปต่อรอบที่เจ็ดสิบกัน
俺は外からここに来たんだ。
รอบนี้ขอแสงสีส้มนะครับหรือว่าสีทองนะมันต้องไม้แหละเพราะเราสุ่มมาถึงเจ็ดสิบรอบแล้ว กดต่อยไปครับ ไซตามะกระโดดพุ่งผ่านแล้วแสงสีอะไรผมมาสีทองมาแล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรนะครับผมได้มาเป็นไอชิ้นส่วนฮีโร่ที่เราต้องการนะครับก็หมายความว่าถ้าผมทำการสุ่มไปจนครบหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งเนี่ยผมก็น่าจะได้เจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกแบบชัวร์ๆแล้วนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่หัวร้อนแล้วแหละครับ มีตัวละครระดับ เอส อาร์ แถมอีกหนึ่งตัวนะ มาเป็นตัวละครอย่างแม็กซ์สายฟ้ากดต่อไปอีกสิบรอบครับ รอบนี้จะขอต่อยแล้วกันนะเดี๋ยวรอบหน้าเราคอย skip ต่อยไปครับผมไซตามะ จะมีสีทองโผล่มาแบบติดๆกันหรือเปล่าสีทองมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเรียกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆมาดูกันว่ารอบนี้จะได้เป็นอะไรนะครับ ได้มาเป็นตัวละครนะครับผมฉันยังต้องเรียนพิเศษอีกขอกลับก่อนได้ไหมได้มาเป็นจักรพรรดิเด็กร่างแรกอีกด้วยนะครับผมเรียกว่าการเปิดครั้งนี้ของผมเนี่ยโชคดีมากๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตัวละครไซตามะเนี่ยมันจะวิดพื้นไปอีกนานขนาดไหนนะครับในที่สุดตัวละครไซตามะมันก็วิดพื้นเสร็จสักทีงั้นเราก็มาทำการกดดูหน้าจักรพรรดิเด็กร่างแรกหน่อยละกัน
あれ、またいちいの人来てないんだ。
เรียกว่าคลิปนี้ก็น่าจะกำไรแล้วแหละครับผมเพราะว่าได้ทั้งร่างแรกแล้วก็จะได้ร่างสองแบบชัวร์ๆในการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบ
見たかったのに。
แล้วก็ไปต่อกันครับรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อกี้ไซตามะมันวิดพื้นนานจนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวรอบนี้ผมจะขอทำการกดข้ามเลยกันนะครับ SSR น่าจะไม่โผล่มาสามรอบติดนะเอ้ยไม่ใช่ SSR ดิแสงสีส้มน่าจะไม่มาสามรอบติดแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วยรอบนี้ได้มาเป็น double SR ไปต่ออีกรอบครับ รอบนี้จะขอข้ามเหมือนเดิมแล้วกัน มีแสงสีม่วงนะครับแต่เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ อย่างราชาน่านฟ้าตอนนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มไปร้อยรอบพอดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มต่ออีกแปดสิบรอบกันกดไปครับ รอบนี้ผมก็จะขอกดข้ามอีกแล้วกันนะ มาเป็นแสงสีม่วงนะครับรอบนี้ได้มาเป็นปีศาจใต้ดินงั้นเราไปต่อครับ รอบนี้ผมจะขอกดเองแล้วกันนะกดให้ไซตามะมันต่อยรู้สึกว่าถ้าผมกดให้ไซตามะมันต่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสได้มากกว่าไซตามะต่อยไปครับผมรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเป็นแสงสีส้มอีกแล้วนะครับเห็นไหมพอผมกดเองแล้วเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างนะครับรอบนี้ก็ได้มาเป็นหินปลุกตื่นตัวละครจักรพรรดิเด็กนะก็ถ้าได้มาดีๆแบบนี้นะครับผมก็มีโอกาสในการทำเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กขึ้นขั้นสองได้เลยนะแต่ว่ามันค่อนข้างยากนะครับเพราะการทำขึ้นขั้นสองเนี่ยมันต้องใช้ไอชิ้นส่วนพวกนี้อีกเท่าตัวเลยนะครับผมเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยได้มาแค่ร่างแรกก็น่าจะพอนะน่าจะเป็นกำไรแล้วสำหรับผมงั้นเราไปต่อรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบกันครับ รอบนี้ก็จะขอกดเองนะครับมาดูกันว่าจะมีแสงสีทองมาเบิ้ลเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ไซตามะต่อยไปครับ แสงสีอะไรจะโผล่มาโอเคสีม่วงแบบนี้น่าจะเกลือตัวละครที่โผล่มาในแสงสีม่วงรอบนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่างแฮมเมอร์เฮดและอีกตัวหนึ่งที่โผล่มาเนี่ยก็เป็นตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีนัสรอบนี้ก็ได้เป็น double เอส อาร์ ไปกันต่อครับรอบนี้เดี๋ยวผมจะขอ skip เลยแล้วกันข้ามไปครับผม เอ้ยได้มาเป็นแสงสีส้มเฉยเลยนะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กอีกแล้วนะครับเลยว่าการสุ่มครั้งนี้ของผมเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมได้เศษชิ้นส่วนในการทำตัวละครขึ้น เอส เอส อาร์ มาสองเศษแล้วก็ได้ตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กมาถึงสองตัวแล้วก็มาสุ่มกันต่อกันนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะ รอบนี้ผมก็จะขอทำการข้ามเหมือนเดิมนะครับเพราะผมคิดว่าดวงผมน่าจะหมดแล้ว ได้มาเป็นแม็กสายฟ้า ไปต่อนะครับรอบที่หนึ่งร้อยหกสิบ รอบนี้ก็จะขอข้ามนะ ข้ามครับ จะมีแสงสีส้มมาไหมไม่มีนะ ไปรอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ รอบนี้ก็จะขอข้ามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายเราจะกดให้ไซตามะต่อยแล้วกันเอ้ยผมได้มาอีกแล้วนะครับผมเรียกว่าการสุ่มของผมครั้งนี้เนี่ยได้แสงสีส้มมาถึงห้าแสงเลยนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนในการเอาไว้อัปเกรดขึ้นระดับ เอส เอส อาร์ บวกกับตัวละครจักรพรรดิเด็กสองตัว เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบสุดท้ายจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับกดรอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบไป รอบนี้จะขอต่อยเองนะครับเผื่อว่าจะมีฟลุกได้แสงสีส้มอีกสักแสงหนึ่งกดต่อยไปครับ ไม่มีสีส้มมาปิดฉากนะครับสำหรับในรอบนี้เป็นอุกกาบาตแสงสีม่วงโผล่มาแทนตัวเอดาที่โผล่มารอบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างฟุเคเกาเราก็มาทำการรับของในการันตีกันนะครับผมเพื่อเอาของในการันตีเนี่ยไปทำเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กขึ้นระดับ เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็มาทำการอัพตัวละครขึ้น เอส เอส อาร์ บวกกันนะครับผมก็เริ่มจากการเปิดแผ่นการ์ดตัวละครก่อนนะ อันนี้เราก็มีแบบเหลือๆนะครับเกินมาอันหนึ่งนะ กดเปิดไปครับผมทีละแผ่น ตอนเปิดการ์ดเราก็จะได้ค่าพลังลบให้ทีมเรามาด้วยนะ และก็มาทำการปลุกตื่นกันเลยนะครับ กดไปแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกเนี่ยมันจะมีคำพูดอะไรโผล่มาหรือเปล่า อ่ะแต่ก่อนอื่นตัวเกมให้ดูฉาก ulti ก่อนมีอาวุธสามดาวก่อนนะครับ เหมือนว่าจะไม่มีคำพูดอะไรออกมานะครับ แต่ว่าจะเป็นหน้าตัวละครแบบนี้ขึ้นมาแทน แล้วพอเรากดออกมาจากหน้าเมื่อกี้นะครับ ตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกเนี่ยมันก็จะแยกออกมาเป็น สอง ดาวโชว์ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็ต้องทำการเริ่มปั้นใหม่หรือว่าจะเอาไปยัดในโหมดฝึกฝนก็ได้ ส่วนคำพูดแต่ที่ผมได้ลองกดฟังดูแล้วนะครับ เหมือนว่าจะเป็นคำพูดเหมือนกับร่างแรกเลยนะ เพราะในคลิปนี้ผมก็จะไม่ขอกดคำพูดให้ดูเลยกัน และหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจเกี่ยวกับการสุ่มหาตัวละครระดับ SSR บวกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีตั๋ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบยังไงก็ได้แน่นอนนะ แต่ถ้ามีตั๋วไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงมากๆเลยนะครับ คือถ้ามีไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบยังไงผมก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะ เพราะถ้าใครจะสุ่มหาตัวละครระดับ SSR บวกก็ควรจะมีตั๋ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบบวกนะครับ เราก็จะได้ตัวละครระดับ SSR บวกมาอย่างแน่นอนกันว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเกม One Punch Man The Strongest คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ